คุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีปัญหาเรื่องของการขับถ่ายไม่ว่าจะเป็นการถ่ายง่ายเกินไปทานแป๊บเดียวถ่ายออกแล้วหรือทานเยอะแต่ก็ถ่ายไม่ออกอึดอัดไปหมดหรือแม้แต่กระทั่งใครที่ทานแล้วไม่ค่อยย่อยวันนี้ครับผมมีตัวช่วยดีๆมานำเสนอที่สำคัญคือท่านนี้เคยเจอปัญหาที่หนักมาแล้วแต่ตอนนี้เนี่ยเธอหายจากปัญหานี้แล้วนะฮะกับพี่มิ้นท์สรทันสวัสดีครับพี่มิ้นท์ครับ
สวัสดีค่ะน้องณภัสสวัสดีค่ะ
พี่มิ้นท์พอพูดถึงเรื่องปัญหาการขับถ่าย
ค่ะ
พี่เคยเจอปัญหายังไงบ้าง
ก็ต้องบอกว่าเจอปัญหากับตัวเองตอนนั้นรู้สึกว่าจะไม่ขับถ่าย
อ๋อ
ไม่ถ่ายสูงสุด1 สัปดาห์
เฮ้ย
7 วันอะคือตอนนั้นมันมีเรื่องราวนิดนึงคุณผู้ชมคือมิ้นไปถ่ายรายการต่างจังหวัดทีนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนถ่ายเรียลลิตี้
อืม ครับ
คือถ่ายเราตั้งแต่ตื่นนอนยันเข้านอนถ่ายเราทุกอริยบทหมายถึงถ่ายทำรายการนะคะ
อ๋อ อา ครับ
ทีนี้เนี่ยมันก็ทำให้เราไม่เป็นตัวของตัวเอง
อืม
แล้วกินไม่เป็นเวลานอนไม่เป็นเวลาแล้วเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางแล้วไปถ่ายต่างจังหวัดอย่างเงี้ยนอนเต็นท์อย่างเงี้ยขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม อ๋อ
มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า ไม่มีความสุขกับการเลือกสถานที่ถ่ายท้องเรา
ครับ อืม
ก็ไม่ถ่ายซะเลย
อา
7 วันคุณผู้ชมอาการตอนนั้นนะจะบอกเลยว่านอกจากอึดอัดแล้วว่าพุงมันยื่นแล้วกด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 พุงอ่ะแข็งไปหมดแล้ว
ครับ อา
ตอนนั้นก็นึกว่าเราอ้วนขึ้นปรากฏว่าไม่ใช่นะคะมันเริ่มอึดอัดทีนี้สิวมันเริ่มขึ้นตามกรอบหน้าขึ้นตามแผ่นตัวขึ้นตามแผ่นหลัง
อ๋อ ครับ
พวกสิวผดพวกนี้เริ่มมีกลิ่นปากเริ่มมีกลิ่นตัวแล้วพอทิ้งช่วงไปเยอะๆจักแร้มันเริ่มเปียกทีนี้เนี่ยตัวเรามันจะเปียกมันเริ่มมีกลิ่นตัวเหงื่อที่ออกมามันจะเริ่มเป็นเหงื่อเค็มแล้วค่ะ
อืม โอ้โฮ อา
พอเราถ่ายทำรายการเสร็จปุ๊บแล้วเรารู้แล้วว่าเราไม่ถ่ายเราก็เลยกลับมาที่กรุงเทพไม่ไหวจริงๆอึดอัด
อา
นั่งก็ไม่ถ่ายท้องไปซื้อยาระบายยาถ่ายมากินเลยแต่มันก็ออกนะคุณผู้ชมมิ้นเริ่มกินยาถ่ายตอนนั้นเริ่มกินจาก1
ครับ
เม็ดเป็น2 เม็ด2เม็ดเลย
ต้องเพิ่มปริมาณเหรอ
ต้องเพิ่มจาก2
อาๆอา
เม็ดไม่ออกอีก 3 เม็ดเป็น4 เม็ดตอนนั้นรู้สึกเยอะสุดเนี่ยประมาณ9 ถึง 10 เม็ด
โอ้โฮ
คือกินจนแบบว่าร้านขายยาเขาบอกคุณมิ้นผมไม่ขายให้คุณแล้วนะเดี๋ยวกลัวคุณเป็นมะเร็งลำไส้
ครับ อืม
คือจะบอกเลยนะคุณมิ้นเอาอย่างนี้คุณเอาวิธีอื่นไปเถอะเอาวิธีการสวนเอาไปสวนเอง
อ๋อเป็นแบบว่าลูกกลมๆแล้วก็มีแท่งขึ้นมา
อ่ะ ใช่
อา
ไปทำเองที่บ้าน
ครับ
คุณผู้ชมมิ้นบอกได้เลยนะว่ามันเจ็บและทรมานและที่สำคัญคือ มันทำให้เรารู้สึกแบบว่าไม่มีความสุขกับการถ่ายขับถ่ายเองอ่ะ ก็เลยไม่ไหวละจนพี่มิ้นเนี่ยนะคะไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเลยค่ะรองศาสตราจารย์ดร.ณัฐนนท์ตราชูค่ะซึ่งท่านเนี่ยเป็นผู้คิดค้นแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ท่านมีประสบการณ์นะคะทางด้านผลงานวิจัยกว่า
เออ ครับ อืม
20ปีจบทางด้านนะคะ
ครับ
USA ค่ะแล้วก็นิวซีแลนด์มาไปปรึกษาอาการเล่าอาการให้ท่านฟังท่านบอกว่าอ๋ออาการคุณมิ้นไม่ได้ยากเลยครับทานผักผลไม้แค่วันละ
อา
7-8 กิโลพอโอ้โหบอกเลย
โอ้โฮ กินยังไงหมดล่ะน่ะ
โลเดียวยังกินไม่ได้เพราะว่าเป็นคนไม่กินผักอยู่แล้วก็เลยบอกดรทำไม่ได้จริงๆค่ะดรก็เลยบอกเอาอย่างนี้คุณมิ้นงั้นผมทำผลิตภัณฑ์มาตัวหนึ่งน่าจะเหมาะกับคุณนี่เลยนะคะเป็น
เออ เออ ครับ
KALIS โปรไบโอติกตัวนี้คุณผู้ชมค่ะตัวนี้เนี่ยมิ้นจะบอกเลยนะคะว่าเขามีจุลินทรีย์นะคะชื่อโปรไบโอติก
อืม
แล้วก็มีพรีไบโอติกอยู่ในนี้
ครับ
เจ้าพรีไบโอติกเนี่ยนะคะเป็นจุลินทรีย์ที่อยู่ในน้ำนมแม่ซึ่งเด็กคนไหนเนี่ยที่ทานนมแม่จะสังเกตไหมคะว่ากินง่ายนอนง่ายขับถ่ายง่าย่โตไว
ใช อืม
นะคะส่วนเจ้าโป ไบโอติกค่ะที่อยู่ในนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่ารองศาสตราจารย์ดร.ณัฐนนท์ตราชูเนี่ยท่านไปทำการค้นคว้าเองวิจัยเองนะคะที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วทำการ
อืม ครับ
freeze dry ค่ะนะคะตัว KALIS เนี่ยนะคะที่ประเทศญี่ปุ่นส่งตรงมาที่ประเทศไทย ตัวโปรไบโอติกที่อยู่ในนี้ค่ะจึงมีมากที่สุดในประเทศไทยคุณผู้ชม
ครับ
2,500 ล้านตัว
โอ้โฮ
แล้วใน1ซองที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะคุณผู้ชมมีมากถึง 2.5 กรัม ในท้องตลาดน่ะเขามีจุลินทรีย์แค่ตัวเดียวยังไม่พอมีแค่กรัมเดียวด้วยของเราให้เยอะมาก
อา ครับ
นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ได้มาจากผลส้มสายพันธุ์สีแดงค่ะ แล้วก็ได้มาจากนะคะผลส้มแขกด้วย
อืม ครับ
ได้รับการรับรอง USFADA นะคะว่าตัวนี้เนี่ยสามารถปรับสมดุลลำไส้ของเราได้จริงค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้เวลาเราทานไปแล้วเนี่ยมันจะดีต่อตัวเรามาก
อา
กรอกปากเลยค่ะ ฉีกนี้นะคะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวฉีกให้ดูดีกว่าใน1ซองอ่ะจะบอกว่าถ้าคุณไปเสาะแสวงหานะจุลินทรีย์ในประเทศไทยนะที่เขาขายกันอยู่อ่ะเขาจะมีอย่างมากอ่ะหนึ่งตัว
ครับ อืม
บางอันก็ซองละ1กรัมแต่ของเราอ่ะมีนะคะ
ใช่
2.5 กรัม แล้วปริมาณเยอะมากๆคุณผู้ชมดู สิ
โอ้โฮเยอะจริง
ค่อยๆกรอกใส่ปากนะคุณผู้ชมนะไม่ต้องผสมน้ำไม่ต้องอะไรเลยกรอกแล้วก็ค่อยๆอมกรอกแล้วก็ค่อยๆอมนะคะหลายๆรอบนิดนึงนะคะแล้วก็กินน้ำตามหรือไม่ตามก็ได้ในนี้นะคุณผู้ชมเวลาทานไปเสร็จปุ๊บปิดไฟแล้วนอนหลับไปเลย
อืม ครับ
สิ่งที่มินได้จากตัวมินเองคุณผู้ชมคนที่ไม่ค่อยถ่ายอ่ะนะคะตื่นเช้ามาปุ๊บมันเหมือนจะมีคนสะกิดเราเอามินตื่นมินตื่น
อา
เสร็จแล้วลืมตาอยากจะไปนั่งชักโครก
ครับ
พอไปนั่งชักโครกเสร็จปุ๊บอุ้ยเขาถ่ายเองได้เลยชอบมากนี่ไม่ต้องบิ้วเลยคุณผู้ชมนั่งนะคะเขาจะค่อยๆขับถ่ายออกมาอย่างอ่อนโยนแล้วก็สุดลำไส้ทำให้เรารู้สึกสบายไม่มาปวดพอดปวดแพทย์ระหว่างวันแล้วก็ไม่ปวดบิดมวนท้องเหมือนยาถ่ายด้วย
โอ๊ยเหรอ ครับ อืม
วันนี้ต้องบอกเลยนะใครที่มีปัญหานะคะถ่ายยากแบบมิ้นทานเลยค่ะวันละ1ซองกับ KALIS โปรไบโอติกหรือคนอีกประเภทหนึ่งก็คือคนไส้ตรง
ครับ
กินอะไรก็ท้องเสียกินอะไรก็ท้องเสียย้ายร้านก๋วยเตี๋ยวร้านตัวเองนิดเดียวท้องเสียแล้ว
อา ครับ
ให้ทาน1ซองก่อนนอนเหมือนกันและคนอีกหนึ่งประเภทควรจะทานเลยนะคะก็คือคนที่อาหารไม่ย่อยกินอะไรปุ๊บไปจุกอยู่ที่คอจุกอยู่ที่ท้อง
โอ้โฮ ทรมาน
ใช่บางคนพออืดพออมกินอะไรไปปุ๊บจะอาเจียนให้ทานเลยค่ะนะคะวันละ1ซองก่อนนอนเหมือนกันและที่สำคัญวันนี้จัดโปรแบบว่าเซ็ตสุดคุ้มให้คุณผู้ชม
อืม ครับ
KALIS โปรไบโอติกคุณผู้ชมมาเป็นกล่องแบบนี้1 กล่องเนี่ยนะคะราคาปกติอยู่ที่
ครับ
1,050 บาทวันนี้มินให้คุณผู้ชมอย่างนี้ค่ะเอาไปเลย2กล่อง2กล่องปกตินะคะ 2,100 บาทลดเหลือ 990 ใช่
อืม โอ๊ยถูกมาก
990 ยังไม่พอถ้าคุณผู้ชมโทรทันวันนี้นะคะ 99 สายแรกคุณผู้ชมฟังดีๆ 99 สายแรกนะคะคุณจะได้ของแถมเพิ่มให้อีกเป็นตัวนี้นี
โอ๊ยตั่วนี้ขายดี
สินค้าขายดีนะคะใน
ครับ
Eve and Boy คุณผู้ชมตัวนี้นะคะก็คือตัวของกันแดดนูท็อกซันซึ่งนูท็อกซันตัวนี้เป็นกันแดดนะคะเป็นคอลลาเจนที่ผสมกันแดดอยู่ในตัวคือทานไปแล้วได้คอลลาเจนผมผิวเล็บเรตินอลม่านตาได้กระดูกข้อต่อยังไม่พอมีตัวกันแดดให้ด้วยแถมให้ไปอีก1กล่องพอไหมคะน้องนภัส
อืม ครับ อ๋อ1กล่องก็เยอะแล้วนะ
อ่ะให้ไปอีก 2เลยค่ะ
อาโอ้โฮเอาอีกเหรอเออ
ให้อีกค่ะ 99 สายแรกกดและโทรมาให้ทันค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์
ครับ
114 6244 นะคะ หรือ add ไลน์มาก็ได้ค่ะ ที่ @VR24 ค่ะ
ครับ
จะบอกคุณผู้ชมว่าให้แค่ 99 สายแรก คุณจ่ายแค่ 990 บาทเท่านั้นเอง
อา
ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่ม
ครับ
จะบอกเลยนะคะว่า KALIS โปรไบโอติกตัวนี้สามารถปรับสมดุลลำไส้ของเราได้จริงค่ะ
อืม
ทั้งหมดนี้คุณผู้ชมค่ะรีบโทรเข้ามาให้ทัน
ครับ
99 สายแรกนะคะ ในราคาจริง ๆ ทั้งหมดเนี่ย
อา
2,838บาทแต่ถ้าคุณกดทัน
ครับ
99 สายแรก ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 114 6244 02 114 6244 หรือ @VR24 add ไลน์มา คุณจะได้ไปราคา 990 บาท แล้วส่งฟรีให้ด้วย
ครับ โอ
ถ้าซื้อที่เราไม่ทันไม่เป็นไร
้
ไปที่
อา
EVEANDBOY
แต่ว่าราคานี้ไม่ได้
ไม่ได้
<laughs>
<laughs> ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับรีบโทรกันเข้ามานะครับ99 สายเท่านั้นในวันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณพี่มิ้นท์สรทันมากนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ยังอยู่กับเนชั่นทันข่าวเช้าน้องแอลและผมนะครับคุณผู้ชมครับมาติดตามข่าว